อันนี้มาทบทวนความจำนิดนึงว่าเรื่องของหวยบนดินเนี่ยมันมันคืออะไรหวยบนดินเป็นนโยบายหนึ่งของรัฐบาลไทยรักไทยตอนนั้นที่มีจุดประสงค์เพื่อนำหวยใต้ดินซึ่งผิดกฎหมายมาผ่านกระบวนการทางกฎหมายและปรับปรุงให้เป็นของรัฐบาลอีกทั้งยังเป็นการล้างนะกวาดล้างเจ้ามือหวยใต้ดินแล้วก็นำรายได้ไปสร้างประโยชน์ให้กับชาติในหลายๆโครงการ มี ออกมาแบบชนิดอะไรบ้างนะครับมาดูกราฟิกกันนะครับมีสลากชนิดราคายี่สิบบาทพิมพ์ด้วยสีเขียวเหมือนสีของธนบัตรยี่สิบบาท ตอนนั้น แล้วก็มีสลากชนิดราคาห้าสิบบาทพิมพ์ด้วยสีฟ้าเหมือนสีของธนบัตรห้าสิบบาท แล้วก็มีสลากชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทพิมพ์ด้วยสีแดงเหมือนสีของธนบัตรหนึ่งร้อยบาท ตอนนั้นในช่วงรัฐบาลไทยรักไทยเรื่องนี้ทำแล้วแล้วแก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่ง คนหันมาซื้อแบบนี้แทนที่จะซื้อใต้ดินแบบไม่ถูกต้องตามกฎหมายภาครัฐได้งบประมาณเพิ่มเติม จะเอาเงินไปทำ โครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนนะ one district one scholarship ก็ได้หรือจะเอาเงินไปโปะกับ นะรายจ่ายของภาครัฐส่วนต่างๆที่มีความจำเป็นมันมีในแนวทางในการทำอย่างนี้อยู่แล้วโดยที่เคยทำมาแล้วในอดีตคราวนี้หลังจากนั้นแน่นอนมันก็มีคำวินิจฉัยของศาลที่บอกว่า โครงการนี้ไม่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ก็เลยนำมาถึงแนวคิดว่าควรจะแก้พรบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสองห้าหนึ่งเจ็ดจะได้ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมาย ที่ต้องทำเพราะว่าอย่างไรเพราะถ้าคุณไปดูหวยใต้ดินเนี่ยหวยใต้ดินเป็นสลากที่ตั้งขึ้นกันเองในภายในชุมชนแล้วก็มีการซื้อขายกันเยอะและยังแพร่ หลายอยู่ในปัจจุบัน ผู้เล่นนั้นจะเขียนตัวเลขที่ตนเองต้องการเสี่ยงโชคนะฮะสองถึงสามหลักลงในรายการซึ่งอันนี้ เรียกว่าโพยนะฮะระบุว่าต้องการซื้อหมายเลขนี้จำนวนเท่าใดในราคาเท่าไหร่จำนวนจำนวนนะฮะคูณราคาไปดูกราฟิกกันเลยนะฮะ และมีคนเดินโพยคอยรวบรวมโพยเหล่านั้นส่งไปที่เจ้ามือหวยใต้ดินในชุมชน หรือส่งต่อกันไป เป็นทอดๆในกลุ่มเจ้ามือ การออกรางวัลจะใช้ผลจากเลขรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือสลากออมสินมาเปรียบเทียบ เงินรางวัลก็ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับอัตราของเจ้ามือ หรือไม่ได้รางวัลเลยถ้า เจ้ามือกินรวบนะฮะ หวยใต้ดินเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายซึ่งไม่ได้ขออนุญาตเสี่ยงโชคจากเจ้าหน้าที่ เพราะฉะนั้นแนวทางแนวทางมันมีอยู่ว่าในอดีต นะรัฐบาลเคยทำอย่างไรแล้ว เป็นสิ่งที่สามารถดึงเงินจากใต้ดินขึ้นมาบนดินได้ แต่ว่าถ้ารัฐบาลต้องการที่ทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็ต้องแก้พรบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสองห้าหนึ่งเจ็ด เป็นสิ่งที่ทำได้ในวันนี้ ในช่วงที่มีความพยายามจากรัฐบาลที่จะทำหลายสิ่งหลายอย่าง กระแสสังคมบางเรื่องเริ่มที่จะตีกลับ เรื่องนี้กระแสสังคมจะไม่ตีกลับแล้วคุณได้ยินวาทกรรมเรื่องเรื่องว่ามันจะเป็นการมอมเมาประชาชนเนี่ยน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจังหวะและเวลาเหมาะสมที่สุดแล้วที่จะทำเรื่องนี้ในวันนี้และหวังว่าจะได้เห็นผลงานเรื่องนี้